อยู่ที่ไหนเองก็สวดมนต์ไปเถอะทำจิตให้มันเบาๆนี่ท่านบอก จิตเองเบาจิตเองสบายเนี่ยจิตเองก็สว่าง ใช่ไหม เพราะจิตเองสว่างเนี่ยความเคยชินในความเบาสบายเนี่ยเวลาอารมณ์มันไม่ดีทางตาหูจมูกลิ้นกายมาเนี่ยทำให้เองจะเข้าไปตรงนั้นไหมเข้า มันรับไหมไม่รับ มันยากไหม ไม่ยาก แล้วมันก็ไม่ง่าย มันไม่ยากแล้วก็มันก็ไม่ง่าย มันอยู่ที่ความเคยชิน ถ้าไม่ชีไม่ชินเนี่ยไม่ชีต้องรีบทำบ่อยๆไง ไม่รู้ว่า ไม่ชีนอนไม่ชีก็ต้องกราบพระ น่าถวายชีวิต ให้มันชินน่ะชินในการกราบพระเวลากราบก็ถวายชีวิตมองภาพพระแล้วก็กราบ ถวายชีวิตท่าน แค่กราบพระเนี่ย หลวงพ่อท่านว่า เองกราบตลอดชีวิตเนี่ยเองก็ปิดอบายภูมิได้แล้ว เพราะเองกราบทุกครั้งเองมองภาพ